ทำไมต้องนับถือพุทธศาสนา แถมนับถือพุทธ พอทำผิด ถ้านรกมีจริงก็ต้องตกนรกอีก
ถ้าอย่างนั้นไม่นับถืออะไรเลยไม่ดีกว่าหรอ เราจะได้เป็นอิสระ ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องมากังวลว่าจะตกนรกหรือไม่ตกนรก
เรื่องนรกสวรรค์ไม่ใช่แค่เรื่องสำหรับชาวพุทธ ไม่ใช่ว่าเฉพาะชาวพุทธเท่านั้นถึงจะไปนรกหรือสวรรค์ได้ เพราะนรกสวรรค์ไม่ใช่ความเชื่อแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่า เรื่องนรกสวรรค์ภพภูมิหลังความตายไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามจะเป็นคนพุทธหรือไม่ใช่คนพุทธก็ตามถ้าทำผิดคือทำบาปก็ตกนรกเหมือนกันหมด เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่มีอยู่ต่อให้เราจะนับถือศาสนาไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณโยมจะมีความเชื่อแบบไหนก็ตามจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาก็ตกอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันหมด ไม่ใช่แค่ชาวพุทธที่จะเห็นหรือมีดวงอาทิตย์ เราคงไม่พูดว่าโหเป็นชาวพุทธร้อนจังเพราะมีดวงอาทิตย์งั้นไม่เป็นคนพุทธดีกว่าจะได้ไม่ต้องร้อนเพราะดวงอาทิตย์ ถามว่าทำแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้นการมีอยู่ของดวงอาทิตย์มันคือความจริงที่มีอยู่ในธรรมชาติไม่เกี่ยวกับความเชื่อใดๆทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวกับศาสนาใดๆทั้งสิ้น เหมือนกันกับนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่าท่านค้นพบความจริงของนรกสวรรค์ในวันวิสาขบูชาว่านรกและสวรรค์มันมีอยู่แล้วในธรรมชาติมันเป็นความจริงที่ถูกปิดเป็นความลับ แล้ววันหนึ่งก็มีมนุษย์คนหนึ่งนั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นโพและค้นพบความลับนี้ขึ้นมาได้ว่า โลกของเรามันมีภพอื่นมีมิติอื่นซ้อนอยู่มีภพภูมินรกสวรรค์อยู่นะมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติพระพุทธองค์ท่านไปค้นพบความจริงตรงนี้เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนและบอกเราในเรื่องของความจริงส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นแล้วแต่เลยท่านไม่ได้บังคับให้เชื่อ แต่ท่านสอนความจริง ดังนั้นนรกสวรรค์ถ้ามีจริงแล้วเราไม่รู้ว่ามันมี นี่คือภัยนี่คืออันตรายอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของคุณโยมและมนุษย์ทุกคน และมีอะไรอีกไหมที่ถ้าไม่ได้การค้นพบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะทำให้ชีวิตพังถ้าเราไม่รู้
I get like that. Gal nah play. I get like that.
ศาสนาของผู้รู้ รู้อะไร รู้ความจริงของชีวิตที่ถูกซ่อนไว้ในธรรมชาติ มีเพียงไม่กี่คนในโลกเท่านั้นที่จะได้รู้เรื่องนี้แล้วเชื่อตาม เพราะมันพิสูจน์ได้ยากมาก ต้องพิสูจน์ด้วยญาณทัศนะ ไม่ก็ต้องตายไปแล้วเท่านั้นถึงจะไปรู้ได้